พบกันอีกแล้วครับ พี่น้องทุกท่านนะฮะอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะครับ วันนี้อุกฤษก็จะพาพี่น้องทุกท่านนะฮะมาดูความใจร้ายของผมนิดนึง <laughs> คือผมใจร้ายมากนะผม ทำร้าย ต้นไม้ไว้ต้นหนึ่ง ที่เห็นต่อหน้านี่แหละครับ ก็คือ ต้นโพนะฮะกิ่งโพกิ่งหนึ่ง ที่ผมตัดนะครับแล้วผมก็โยนทิ้งไว้นะฮะทิ้งไว้เฉยๆนะครับบนพื้นปูน นะครับ หนึ่งท่อนแต่เขาก็ยังพยายามจะเอาชีวิตรอดนะครับพี่น้องทุกท่าน เอาชีวิตรอดยังไง เดี๋ยวผมให้ดูนะ เห็นไหมครับ เขาก็พยายามหาความชื้น จนเขาแตกรากออกมา เนี่ยครับ โพนี่เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับที่สามารถเอามาทำบอนไซได้ นะครับ ต้องการความชื้น นะครับพอสมควรไม่ถึงกับต้องมากมายอะไรแต่ก็เอาชีวิตรอดได้ แตกรากออกมาแล้ว นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดู ความใจร้ายของผมอีก หนึ่งจุดนะครับพี่น้องทุกท่าน หนึ่งจุดดังกล่าวนั้นก็คือ จุดนี้ครับ อุกฤษใจร้ายอีกแล้ว นะฮะ พี่น้องทุกท่าน <coughs> สังเกตกิ่งนี้นะฮะ มีรากอากาศออกมา มีรากอากาศออกมา กิ่งนี้ กิ่งนี้ ปื๊ด เป็นกิ่งเดียวกันนะครับ งงไหมครับทำไมเป็นกิ่งเดียวกัน ไล่ขึ้นมาครับ เห็นนะครับพี่น้องทุกท่าน นี่คือความใจร้ายของอุกฤษ จับใส่ลวดบิดไว้นะฮะ นาน นานจนอมลวดไปเลย นะครับ อมลวดไปแล้ว ความใจร้ายของผมก็คือ อยากลองนั่นแหละฮะ คือผมเห็น พี่น้อง นะทำบอนไซทางต่างประเทศจำไม่ได้ละดูคลิปไหนมานะครับ เขาใช้วิธีเจาะร้อย นะครับ อยากได้กิ่งตามตำแหน่งที่ต้องการก็เจาะร้อยเลยนะผมก็ลองดูบ้าง นะครับว่ามันจะติดไหมมาลองกับต้นโพนี่แหละ ผลปรากฏว่าก็ติดนะฮะ นี่ครับ นิ้วชี้แล้ว แต่เป็นที่สังเกตนะครับว่า ฝั่งทางนี้ นะครับ จะโตกว่าฝั่งทางนี้ ซึ่งเป็น กิ่งเริ่มต้นของเขา นะครับเป็นกิ่งเริ่มต้นของเขาที่ผมดัดลงมา ฝั่งนี้เป็น ยอด นู่นนะครับขึ้นไปนู่นเลย นะแทงยอด คือผมกำลังมองว่าที่เขา นะครับกิ่งใหญ่กว่าคือ เขาพุ่งขึ้น นะครับพุ่งขึ้น แต่กิ่งนี้ที่มาเขากดลง ถามว่าตายไหมไม่ตายนะครับไม่ตาย นะครับไม่ตาย สามารถต่อ นะครับติดแล้วด้วย เลี้ยงกิ่งขึ้นไป กิ่งนี้ก็เป็นกิ่งเดิมนะฮะ เดี๋ยวในลำดับต่อไปนี่ ผมก็อาจจะตัดตรงนี้ออก ชึบ นะครับแล้วก็เลี้ยงกิ่งนี้ เป็นกิ่งที่1นะครับกิ่งนี้เป็น กิ่ง2ก็ได้ นะครับแล้วผมก็ตัดเขียงตรงนี้ชึบ นะครับเพื่อ เลี้ยงลำต้นขึ้นมาอีกอันนี้ก็คือผมจะลองทำเป็น ไม้ทรงต้นดูนะครับสำหรับโพต้นนี้ ต้นนี้ก็ อยู่กับผมก็ นานหลายเดือนนะครับมากกว่า6 เดือน นะครับผมก็ไปดึงมาจากข้างทางนะครับ แล้วก็มาเลี้ยงใส่ กระบะยางรถยนต์ไว้ นะครับสำหรับ เทคนิคตรงนี้นะครับพี่น้องทุกท่านก็ผมก็เชื่อว่า หลายคนอาจจะเคยลองทำแล้ว นะครับหลายคนก็อาจจะยังไม่เคยลองทำก็ ลองดูครับลองดู นะครับจากได้กิ่งตรงไหนที่ ตามต้องการตรงไหนมันไม่ออก ตามความต้องการก็ลองเลยครับ สว่านเจาะไม้เลยนะครับเจาะปุ๊บ แล้วก็เสียบร้อย นะครับแล้วก็ทายาเร่งเปลือกนะครับเร่งเปลือกนิดนึงก็แล้วกันนะที่มีขายทั่วไปไอ้ที่ เป็น คล้ายๆซิลิโคนนะสำหรับทำไม้ ก็ลองดูนะครับตรงนี้ผมก็ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมได้ทำตรงนี้ เดี๋ยวต่อไปไม่แน่นะครับ อาจจะเอากิ่งนี้ก็ได้นะฮะกิ่งนี้เนี่ยนะครับบิดกลับมาอีกทีแล้วกัน นะครับเจาะตรงนี้เลยดีไหม นะฮะเจาะตรงนี้ปุ๊บออกหลัง ทำเป็น กิ่ง3รอเลยดีไหม ไม่ใช่สิเขาเรียกว่ากิ่งหลังสิประมาณนี้นะครับสำหรับไม้ทรงต้นนะกิ่งหนึ่ง กิ่งสอง กิ่งหลังแล้วก็เขียงให้ออก ลำต้นขึ้นไปอีก ไม่แน่นะฮะอุกิจอาจจะลองทำแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็คือ ลงมือทำนะครับนะศึกษาเรียนรู้แล้วก็แบ่งปันนี่นะครับตาม จุดประสงค์ของอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีคนนี้ นะครับ เอาละเรื่องราวสำหรับโพต้นนี้ก็ขออนุญาต นะครับ จบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป ขอบคุณสวัสดีครับ